ไม่ว่าความสุขนั้นนะคะ จะสร้างจากตัวเรา เราก็ต้องแบ่งปันให้กับผู้คนรอบข้างค่ะ เพราะความสุขเนาะบางคนค่ะเครียดมากเลย ไม่รู้จะต้องทำยังไง หรือไม่รู้ว่าจะต้องสร้างยังไงค่ะ ส่วนตัวยาดาเองค่ะ เมื่อก่อนเนาะเราก็ไม่ทราบแหละว่าเราจะสร้างยังไงให้กับตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุข ทั้งๆที่ถามว่ามีความทุกข์ไหม ทุกคนมีความทุกข์อยู่ในใจอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะตัดได้หรือตัดไม่ได้ออกจากใจเรา ถ้าเราตัดได้เราก็สร้างความสุขได้ แต่ถ้าเราตัดไม่ได้ ความสุขที่เราสร้างมันจะค่อยๆจางหายไปเพราะอะไรคะ เพราะเราติดอยู่ที่ตรงเนี้ย ติดอยู่ที่ตรงว่ามันทำไม่ได้ มันเครียดเนาะ เออ ถามว่าส่วนตัวยาดาเองถามว่าเครียดไหม เครียดค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเครียดไปเพื่ออะไรเนาะ ไม่รู้ว่าจะสร้างความเครียดให้กับตัวเองไปเพื่ออะไร สร้างสิ่งที่ตัวเองมีความสุขดีกว่า สร้างให้กับผู้คน สร้างให้กับคนรอบข้าง ถ้าคนรอบข้างเขาเห็นเรามีความสุข เขาก็จะมีความสุขกับเราไปด้วยนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ